ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับช่วงนี้คุณผู้ชมครับเคยไหมครับที่อยู่ๆเพื่อนของคุณ ก็หายไป
อะไรหรอนี่เขาคงหายเลยเจอเพื่อนโรคจิตแบบนี้ <laughs> ก็คงไม่กล้าอยู่ใกล้
เคยไหมเพื่อนเวลาหายไปไลน์ไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่ตอบเคยไหมปกติแบบนี้ทำไง
ทำไม โอ้ บางทีก็มีนะจิกๆแบบเป็นไงติดแฟนทำงานหนักหารรุ่งหารค่ำหรือมันเกิดอะไรขึ้นโอ้
นั่นก็คือช่วงนี้ของเราครับช่วงดาราขี้สงสัยคุณมาร์กี้ราศี
ค่ะ
เพื่อนอยู่ๆก็หายไป
รู้สึกว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชายด้วยไป
จะเป็นใครติดตามกันกับ
ดาราขี้สงสัยครับ
หายไปไหน
ตายตายตายจู่ๆเพื่อนแก๊งชาวเกรียนอย่างหนุ่มหมากปริญก็หายตัวจากวงโคจรไปซะอย่างนั้นแหมได้โอกาสยื่นไมค์ปุ๊บเลยขอประกาศตามหาเพื่อนปั๊บ ว่ามันเลยจ้าสาวมาร์กี้
ในช่วงดาราขี้สงสัยนะคะ อยากจะถามหมากปริญว่าคุณหายไปไหน คุณหายไปไหนคะ คุณหายไปนานมาก เพื่อนๆไลน์ไปก็ไม่ตอบนะคะ หายไปไหนคะ
ประแซบประแซบรีบตามหาหนุ่มหมากปริญด่วน ไม่ทันไรก็เจอตัวซะแล้วไหนตอบมาสิว่าหายไปไหนมาจ๊ะ
ผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ ผมก็ยังเจอยาย่าเจอณเดชน์เจอคิม เจอใครอีก เธอนั่นแหละหายไปไหนพักกี้ชอบไปกับพี่บอยปกรณ์ ชอบไปกันสองคน
ไม่ชวนเราไป
อะไรอย่างนี้ ผมก็อยู่ที่เดิมนี่แหละ
เอ๊ะคู่นี้ชักยังไงกันแน่นะแหมก็ต่างคนต่างมีความรักอุ๊ส ต่างทำงานนี่เนาะก็อาจจะมาเจอกันยากซะหน่อยเอานะมีเวลาก็ยกหูฮัลโหลฮัลโหลหากันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้ แหมใครกันแน่ที่หายไป
ต่างคนต่างคิดว่าอีกคนนึงหายไปสรุปว่าทั้งสองคนนะครับไม่ได้เจอกัน
นะ แลกไลน์กันใหม่ไหมบางทีอาจจะมีการผิดพลาดหรืออะไรยังไงนะอ่ะมันก็ไม่แน่ใจตอนนั้นเนี่ยหนุ่มหมากเขาอาจจะไปเกาหลีกับสาวคิมหรือเปล่าก็เลยไปแล้วตอบไม่ได้ไง
แค่นั้น นะ อาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะยังไงก็ต้องรอติดตามกันไปสำหรับข่าวคราวของซุปตาของเรา
นะ